ขูดเนื้อปลาจ้า แล้วก็สับปลาค่ะ สับเนื้อปลา แล้วบีบมะนาวนะคะ บีบเข้าไปเยอะๆเลย เพื่อที่จะ คั้น คั้นคาวออกนะคะ คลุกมะนาวก่อน นี่คือเนื้อปลากาที่สับเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็บีบมะนาวไปแบบนี้ บีบให้เยอะๆเลยนะคะ แล้วก็คลุก ให้เข้ากัน ให้เข้ากับเนื้อปลานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ มีการบีบเอาน้ำออกนะคะ เป็นเอา เอาน้ำคาวออกนะคะ ก่อนที่จะ ไปลาบนะคะ แค่นี้เราก็จะไม่มีกลิ่นคาวของปลา แล้วก็รสชาติของลาบก็จะ อร่อยมากค่ะ นี่นะคะ คั้นน้ำมะนาวออกจากเนื้อปลานะคะ ส่วนกระดูกถ้ามีเยอะอะเราจะเอาไปต้มก็ได้นะ แต่นี้จะเดี๋ยวจะทอดให้แมวกินนะคะ บีบออกให้หมดค่ะ นี่เรียบร้อยแล้ว ข้าวคั่วค่ะ นี่ซื้อสำเร็จมาแล้วมาคั่วอีกรอบนะ จะได้หอมๆ แล้วก็ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ข่า พริกคั่วแล้วเอามาตำนะคะ อันนี้คือขั้นตอนเด็ดเลยค่ะ ทอดเกล็ดปลานะคะ เรียบร้อยได้เกล็ดปลากรอบๆเอาไว้โรยหน้านะคะ ตัวนี้อร่อยมาก ขั้นตอนทำปลาให้สุกนะคะ เจียวกระเทียมก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำนิดนึง แล้วก็ค่อยเอาเนื้อปลา เนื้อปลาไปรวนให้สุกนะคะ นี่แบบนี้เลย รวนให้สุกก่อนนะคะ สุกเรียบร้อยเอาปลาออกมานะคะ ปรุงด้วยตะไคร้ข่าที่ตำเมื่อกี้นะคะ น้ำตาลนิดๆ ผงชูอย่าลืมนะคะ พริกผงค่ะ ชอบเผ็ดมากใส่มากนะ อันนี้ไม่ต้องเผ็ดมาก ใส่น้ำปลาค่ะ คลุกเคล้า คลุกเคล้านะคะ คุเร คุเร บีบมะนาวนะคะ ตัวนี้ก็คือเพิ่มความเปรี้ยวไปนะคะ ชิมเรื่อยๆนะ ชิมก่อน ชิมให้ได้รสชาติที่ถูกใจก่อนค่ะ หรืออะไรก็เติมเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ หอมกระเทียมค่ะ ข้าวคั่วเราใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะ นี่คลุกให้เข้ากันนะคะ ชิมแล้วชิมอีก ค่อยปรุงข้าวคั่วไปนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ต้นหอมผักชีใบยี่หร่า สาระแหน่จัดไปค่ะ นี่เรียบร้อยแล้ว น่ากินมาก ขั้นตอนสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือการโรยเกล็ดปลาทอดลงไปนะคะ ตัวนี้จะทำให้อร่อยมากขึ้นนะคะ มีความกรอบของเกล็ดปลานะคะ น่ากินไหมคะ น่ากินมากๆ อร่อยด้วยนะ ลาบปลากาจ้า